สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Lucky Republic สาธารณรัฐแห่งความโชคดีกันอีกเช่นเคย และเพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Dead Space Remake วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันดีกว่าครับ ผู้ที่มีฉายามากมายเสียเหลือเกิน ทั้งผู้รอดชีวิตของยานคิลเลียนและอิชิมุระ ผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เอจิสเซเว่น ผู้ที่รอดชีวิตจากสถานีไททัน โอ้และอีกมากมายเลยล่ะครับเพื่อนๆ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Isaac Clarke พระเอกดวงซวยที่ดวงซวยเสียเหลือเกิน แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้ในทุกภาคนะครับ และก่อนไปรับชมนะครับเพื่อนๆ พวกเราก็ขอเพื่อนๆ คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า Isaac Clarke นะครับเป็นอดีตวิศวกรระบบยานที่ทำงานให้กับ ซี อี ซี หรือว่า Concordance Extraction Corporation และเป็นตัวละครหลักที่เราจะได้เล่นในซีรีส์ Dead Space กันครับ หรือใช้คำว่า Die Hard แห่งอวกาศก็คงจะไม่ผิดนักหรอก โดยถ้ากล่าวถึงประวัติไอแซคแบบย่อๆ ก็จะประมาณว่า ระหว่างเหตุการณ์ณดาว เอ จี เซเว่น ครั้งที่สอง หรือว่า Second เอ จี เซเว่น Incident ไอแซคเป็นส่วนหนึ่งของทีมซ่อมบำรุงฉุกเฉินของ ยู เอส จี Killian ที่ถูกส่งไปยัง ยู เอส จี Ishimura ครับเพื่อนๆ เพื่อตรวจสอบและจัดการกับสัญญาณลึกลับที่ถูกส่งออกมาจากยานอิชิมุระนะ แล้วโดยสรุปรวมเราก็จะเห็นได้ชัดว่าไอแซคนั้นเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในเหตุการณ์นี้ และติดอยู่ในอวกาศเป็นเวลานานถึง สาม ปี ก่อนที่ยานของรัฐบาลโลกจะได้ให้การช่วยเหลือครับ และในอีก สาม ปีถัดมานะ ไอแซคก็จะถูกควบคุมตัวอยู่ในโรงพยาบาล รักษาผู้วิกลจริต หรือว่าโรงพยาบาลบ้านนั่นเองครับเพื่อนๆ บนสถานีไททัน และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมองเสื่อมรูปแบบหนึ่ง หรือที่เรียกว่า a form of dementia หรือผมขอเรียกสั้นๆว่าอาการ dementia นะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดภาพหลอน ตามหลอกหลอนเขาตลอดเหตุการณ์เลยครับโดยในจิตใจส่วนลึกและความทรงจำในสมองเขานั้น ได้รับการบันทึกสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างพิมพ์เขียวการสร้าง marker ครับ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในสมองเขาตั้งแต่ภาคแรกเลย ซึ่งในจุดนี้นะครับเพื่อนๆ รัฐบาลโลกก็ได้ใช้ประโยชน์จากสมองไอแซคในการล้วงข้อมูลจุดนี้แหละครับ เพื่อนำมาสร้างสำเนาของ marker จนเกิดความวอดวายในภาคที่สองตามที่เราก็รู้ๆกันนะ
It spoke to me.
What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac?
Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac?
และหลายปีต่อมาครับเพื่อนๆตัวเขาเองก็ยังมีโค้ดสำหรับการสร้างหรือทำลาย marker และตัวของไอแซคเองก็ได้รับผลกระทบจากภาวะ dementia อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาได้สัมผัสกับหนึ่งใน Brethren Moon หรือที่บางทีคนเราอาจจะเรียกว่า Brother Moon หรือ Blood Moon เป็น Necromorph ขนาดมหึมานะครับเพื่อนๆ และเป็นแหล่งกำเนิดของสัญญาณ marker พวกมันเป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์มาจบกัน หรือควบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่เรียกกันว่า Convergent Event และเชื่อว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวงจรชีวิตของ Necromorph นะ และนี่ก็เป็นเรื่องย่อๆทั้ง สาม ภาคของ Dead Space ครับ ที่เฮียไอแซคเหล่านั้นเกี่ยวข้องทั้งหมด ต่อมานะครับเพื่อนๆ เรามาทำความรู้จักเฮียกันให้มากขึ้นดีกว่านะ ในวัยเด็กนะครับ เด็กชาย Isaac Clarke นั้นเกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไอแซคน้อยของเรานั้นอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขา ซึ่งพ่อของเขาก็ชื่อว่าพ่อคลาร์ก ซึ่งเป็นนักออกแบบยานอวกาศและออกเทเวียคลาร์ก ซึ่งเป็นแม่ของเขานะครับ และที่สำคัญแม่ของไอแซคนั้น เธอคือสาวกของ Unitologist ที่เข้มเอามากๆเลยแหละครับเพื่อนๆ และนี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ไอแซคนั้นเกลียดศาสนานี้สุดๆ เพราะว่าในช่วงที่พ่อของไอแซคนั้นจำเป็นต้องออกไปทำงานในที่ห่างไกล ทำให้ไม่มีเวลากลับมาหาครอบครัวมากนัก แม่ของไอแซคก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอีก หนักเลยแหละครับ ไม่ใช่แค่ซึมเศร้านิดๆหน่อยๆ แต่ก็ได้รับกำลังใจจากจิตแพทย์ที่รักษาเธออยู่นะ ว่าให้หาสิ่งที่มีความหมายกับชีวิต ทำให้เธอนั้นได้ค้นพบกับ Church of Unitology ช่วยปลอบประโลมจิตใจครับ เธอจึงกลายมาเป็นคนเคร่งศาสนาอย่างมาก มากถึงขั้นขายทรัพย์สินของบ้านทั้งหมดเลยล่ะครับ ให้กับศาสนาจักร และการตัดสินใจในครั้งนี้ก็ส่งผลเสียต่อไอแซคเราครับ เพราะว่าเขานั้นถูกบังคับให้สละสิทธิ์ในการเข้าศึกษาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุด เนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์ และการไปศึกษาต่อในวิทยาลัยที่ด้อยกว่านั่นเองครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเพื่อนๆทำให้ไอแซคน้อยของเรานั้นเกลียดและไม่ไว้วางใจพวก Unitologist อีกเลยครับ ต่อกันดีกว่าครับ ตรงที่ว่าโดยทั่วไปในวัยเด็กของไอแซคนั้น ไอแซคจะมีชีวิตส่วนใหญ่กับแม่ของเขาครับ อย่างที่ผมกล่าวไปครับว่าในขณะที่พ่อของเขานั้นออกไปทำงาน และเมื่อโตขึ้นนะ ไอแซคก็ได้เดินตามรอยพ่อครับ และได้ศึกษาต่อด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและเครื่องกล และเขานะครับได้รับเลือกให้เข้าเรียนในสถาบันวิศวกรรมที่มีชื่อเสียง แต่น่าเสียดายอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่าเขาไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียนได้ เพราะว่าแม่ของเขานั้นได้เอาเงินไปใช้ในกิจกรรมศาสนาจนหมดเกลี้ยงเลยครับ เพื่อให้ตำแหน่งในศาสนาของเธอนั้นสูงขึ้น เหมือนกับกัปตันมาเทอัสในภาคแรกนั่นแหละครับ ที่ต้องการตำแหน่งในศาสนาที่สูงขึ้นเนาะ ต่อมานะครับ เมื่อไอแซคของเรานั้นก้าวเข้าสู่ ซี อี ซี และหน้าที่การงานของเขา แม้จะประสบปัญหาทางการเงินนะครับเพื่อนๆ แต่ไอแซคของเราก็สามารถสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมเลยนะครับ บอกแล้วครับว่าเฮียไอแซคของเรานั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ถึงจะจบมาจากมหาลัยที่มีชื่อเสียงรองลงมาก็ตาม แต่ในหลายปีต่อมานะครับ ไอแซคของเราก็ได้สมัครเข้าร่วมแผนกพาณิชยนาวี หรือว่า Merchant Marine ทำให้เฮียไอแซคของเรานะครับสามารถพิสูจน์ความเก่งกาจในสายงานวิศวกรรมศาสตร์ของเขาได้นะครับต่อผู้บังคับบัญชา และด้วยความประทับใจในความเก่งของเฮียไอแซคแล้วนะครับ ผู้บังคับบัญชาของเฮียแกจึงเลื่อนตำแหน่งให้ไอแซคของเรานั้น เข้าใกล้กับเส้นทางเดินเรือหลักมากยิ่งขึ้น ซึ่งสื่อได้ว่าเขานั้นได้รับความไว้วางใจมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาไอแซคก็ได้อาศัยอยู่กับนิโคเบรแนน แต่หลังจากนั้นในเวลา สองถึงสาม ปีนะครับ เธอจะได้รับมอบหมายงานให้ไปอยู่ที่ยานอิชิมุระ ตามที่เรารู้กันในภาคหนึ่งนั่นแหละครับ ในฐานะเจ้าหน้าที่แพทย์อาวุโส และหลังจากนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ตามเกมภาคที่ หนึ่งถึงสาม ครับผม เอาละ เรามาดูรายละเอียดของเฮียไอแซคกันต่ออีกหน่อยดีกว่าครับ จริงๆ เหตุการณ์ต่างๆใน Dead Space นั้นไอแซคเรามีความไม่พอใจต่อศาสนา Unitologist เป็นอย่างมากเลยนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไว้นะ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่แม่ของเขานั้นใช้เงินของครอบครัวไปจนหมดกับศาสนานี้ หลังเหตุการณ์ใน Dead Space ความรู้สึกนี้ได้เพิ่มขึ้นจากความไม่ไว้วางใจและความไม่พอใจจนนำไปสู่ความเกลียดชังอย่างหนักหน่วงเลยล่ะครับเพื่อนๆ มาต่อกันที่เรื่องของพ่อไอแซคนิดนึงกันดีกว่าครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วในเกมนะครับไอแซคเราก็จะพยายามตามหาพ่อของเราอีกด้วย ซึ่งพ่อของไอแซคนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และเมื่อเราค้นหาไฟล์นะครับ เราก็จะได้ค้นพบว่าไฟล์ส่วนตัวของพ่อเขานั้นถูกจัดประเภทโดยรัฐบาลโลกว่า Top Secret หรือว่าลับสุดยอดอีกต่างหากนะ โดยที่พ่อของไอแซคนั้นก็มีประวัติน้อยเอามากๆ เรารู้แต่เพียงว่าแกชื่อว่าพอลคลาร์กเป็นสถาปนิกยานอวกาศที่ถูกว่าจ้างโดย Galactic Union Merchant Marine Corp ครับ พอลนั้นเป็นผู้สร้างยานที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และได้รับรางวัลชื่นชมมากมาย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุคเลยแหละครับ แต่เนื่องจากลักษณะงานของเขานะ พอจึงต้องอยู่ห่างจากครอบครัวเป็นเวลานานครับ เขาเคยได้วันหยุดและกลับมาที่โลกตอนที่ไอแซคได้สี่ขวบ นับว่าเป็นการหยุดงานมาเจอลูกครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้ ลองคิดดูนะครับเพื่อนๆว่างานของเขานั้นจะยุ่งขนาดไหน และเมื่อวันหยุดสิ้นสุดลงพอก็ได้รับภารกิจนอกโลกอีกครั้ง และเป็นงานที่กินเวลาชีวิตเสียเหลือเกิน ซึ่งในระหว่างนั้นครับเพื่อนๆเขาก็ได้หายตัวไป ประวัติการทำงานของเขาจึงถือว่าเป็นความลับเป็นอย่างมาก ไม่ว่าไอแซคจะใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถหาข้อมูลของพ่อเขาได้เลย ไอแซคนั้นไม่รู้ว่ารัฐบาลโลกได้เก็บข้อมูลของพ่อเขาเป็นชุดเอกสารที่ขึ้นชื่อว่าลับสุดยอด ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังคงเป็นปริศนาให้เราสงสัยกันต่อไป โอ้ย ภาคสี่มาเถอะครับผมขอละ เพราะว่าในบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับ ก็มีการแง้มเล็กๆไว้แล้วว่า ภาคสี่จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย บนพื้นผิวโลกของเรา นั่นแหละครับทำให้ผมโคตรไฮและอยากจะเล่นเอามากๆเลย มาดูกันส่วนในเรื่องของความรักของเฮียไอแซคกันดีกว่าครับเพื่อนๆ คนรักของเฮียไอแซคนั้นอย่างที่เรารู้กันดีนะครับ คนแรกก็คือเจนิโคนั่นเอง ที่เฮียนั้นรักอย่างสุดหัวใจเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งแสดงให้เห็นจากความมุ่งมั่นของเขา ที่จะพยายามตามหานิโคท่ามกลาง Necromorph ทั้งหลาย แต่หลังจากที่เขารู้ว่านิโคนั้นฆ่าตัวตายในช่วงที่ Necromorph ระบาดครั้งแรกในยานอิชิมุระ ไอแซคของเราก็เสียใจหนักเลยล่ะครับ และภาพที่ไอแซคเห็นตลอดทั้งเกมก็เป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่เกิดจาก marker เท่านั้นเอง ไอแซคนั้นรักนิโคมาก จนเกิดเป็นภาพหลอนเลยล่ะครับเพื่อนๆอย่างที่เราเห็นกันจนกระทั่ง สาม ปีต่อมานะ ในระหว่างเหตุการณ์ที่สปอร์ไอแซคของเราก็พบว่าตัวเองนั้นไม่สามารถลืมนิโคได้ ความรู้สึกเศร้าใจและความอ่อนแอที่เกิดจากการที่เธอปรากฏตัวขึ้นในจิตใจของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็โชคดีนะครับ เขาเริ่มเข้มแข็งขึ้น ทำใจได้มากขึ้น ถึงกระนั้นไอแซคก็ยังรู้สึกผิดต่อการตายของนิโคครับ เพราะอย่าลืมนะครับ ไอแซคนั้นเป็นคนสนับสนุนให้เธอเข้ามาอยู่ในยานอิชิมุระ เพราะด้วยเหตุนี้เองเขาก็เลยเอาแต่โทษตัวเองครับ เป็นผมผมก็คงจมปักกับความรู้สึกผิดอย่างนี้ไปตลอดเหมือนกันนะ
Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry.
และเนื่องจากประสบการณ์ของเขาเกี่ยวกับยาน ยู เอส จี อิชิมุระ และการทรยศของเคนดราทำให้ไอแซคนั้นก็รู้สึกไม่ไว้วางใจผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลกหรือ Church of Unitology ที่แม่งบ้าบอชิบหายเลยแหละครับเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามนะ ตัวเขาก็ยังคงพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เท่าที่เขาพอจะช่วยได้ นี่ก็แสดงให้เห็นชัดเลยนะครับว่าเฮียไอแซคของเรานั้นก็เป็นคนดีโดยเนื้อแท้จริงๆนะ แหมก็พระเอกเนี่ยเนาะ ความไม่ไว้วางใจของไอแซคที่มีต่อรัฐบาลโลกเริ่มต้นจากการทรยศของเคนดาครับ และที่สำคัญความสนใจของรัฐบาลโลกในการผลิต Red Marker ด้วยวิธีการวิศวกรรมย้อนกลับ เพื่อจุดประสงค์ด้านพลังงาน ไอแซคจึงถูกกองกำลังของรัฐบาลโลกตามล่าอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อยู่บนสถานีไททันในภาคที่สองซึ่งได้รับคำสั่งมาให้กำจัดเขาพร้อมกับคนอื่นๆที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Marker คือ ใช้ประโยชน์จากกูปุ๊บ สั่งเก็บกูปั๊บ แม่งเป็นเหมือนกันหมดไอ้พวกรัฐบาลเร็วๆนี่ แม้จะหนีออกจากสถานีไททันได้แล้วนะครับ แต่เขาก็ยังถูกตามล่า หลังจากถูกโรเบิร์ตโนตันและจอห์นคาร์เวอร์จับตัวได้ที่อาณานิคมในดวงจันทร์นิวฮอริซันในภาคที่สาม เฮียไอแซคเราก็ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือพวกเขา เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะพวกเขาเป็นคนของรัฐบาลโลก แต่ก็นะ สรุปก็ต้องไปเพราะเอลลี่อยู่ดีนั่นแหละครับ ตามที่เราเห็นกันในภาคที่สามนั่นแหละ ตัวของไอแซคเรานั้นเป็นคนที่เสียสละไม่เห็นแก่ตัวและมุ่งมั่นมากเลยครับ อย่างที่เราเห็นได้ตลอดทั้งเกมเลย ยกตัวอย่างนะครับ เขาเปิดใช้ระบบยานหลีกหนีฉุกเฉินที่นั่งได้คนเดียวออกไป เพื่อให้เอลลี่นั้นได้รับการช่วยเหลือ แม้ว่าเธอจะปฏิเสธก็ตาม เพราะว่าไม่อยากให้เธอนั้นมีจุดจบเหมือนนิโคครับ หรือการพยายามช่วยเพื่อนวิศวกรอย่างซานโตสจากการถูกเนโครมอร์ฟขนาดมหึมาโจมตี ซึ่งเป็นการกระทำที่เสี่ยงตายมากๆ หรือแม้แต่ตอนที่คาร์เวอร์ตัดสายเคเบิลออกและซานโตสตาย ไอแซคก็โกรธและเศร้าโศกเป็นอย่างมากเลยละครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเฮียไอแซคเรา ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อกันที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเฮียกันดีกว่าครับ ชื่อของ Isaac Clarke ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลกอย่างไอแซค อาซิมอฟและอาร์เธอร์ ซี คลาร์กครับผม และชื่อของพ่อแม่เขาออกติเวีย คลาร์กและพอล คลาร์กก็น่าจะเป็นการยกย่องนักเขียนไซไฟชื่อดังอย่างออกติเวีย บัตเลอร์และพอล แอนเดอร์สันตามลำดับครับผม ไม่ใช่พอล ดับเบิลยู แอนเดอร์สันที่เป็นผู้กำกับสุดเทพคนนั้นนะครับผม ในการสัมภาษณ์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับโปรดิวเซอร์และ co-writer อย่างคุณชัค เวเวอร์ มีการเปิดเผยเรื่องราวดั้งเดิมกันไว้ว่า แผนสำหรับ Dead Space สี่ เป็นบทที่สามของการเดินทางทางด้านจิตวิทยาของไอแซค เนื้อเรื่องของไอแซคจะเป็นแนว Psychological ควบคู่ไปกับตัวตนของเขาในเวอร์ชั่นที่มืดมนหรือว่า dark มากขึ้น เรื่องราวจะนำเสนอผู้เล่นอย่างเราๆไปสู่เรื่องราวของไอแซค ที่นำ Brethren Moon มาสู่โลกในตอนจบภาคที่สามนะ และเนื่องจากว่าตัวเขานั้นเป็นสื่อกลางของ Markers เนื่องด้วยว่าเขามี ดี เอ็น เอ ที่เข้ากันได้กับสัญญาณ Marker และ Dead Space สี่ จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายบนโลก โดยไอแซคจะต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของเขา และต่อสู้กับดวงจันทร์ จากข้อมูลของคุณบีเวอร์นะครับ องค์ประกอบหลายอย่างจากเรื่องราวดั้งเดิมเนี่ยนะ ที่เขาได้สัมภาษณ์ไว้ถูกนำไปใช้ใน ดี แอล ซี Awaken ไปแล้ว ซึ่งน่าเสียดายมากๆ ผมละโคตรอยากเล่นภาคสี่เลยล่ะครับเพื่อนๆ ข้อต่อมานะครับไอแซคเราดูเหมือนว่าจะมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพื่อนๆ เขาต้องทนทุกข์จากความทรมานและการทรยศถึง สาม ครั้ง จากการตายของพันธมิตรก็หลายคน การทรมานทางจิตใจเป็นเวลา สาม ปีบนสปอลเผชิญหน้ากับอันตรายอย่างต่อเนื่องในแต่ละภาค แต่เขาก็ยังสามารถพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้อย่างปกติ ยกเว้นใน Dead Space ภาคที่ สาม Awaken นะครับ ที่ซึ่งเขาสูญเสียสติสัมปชัญญะและต่อสู้กับคาเวนซึ่งมีอาการประสาทหลอนเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าพี่แกนั้นโคตรจิตแข็งเลย นิโคลนั้นไม่ใช่คนเดียวที่ไอแซคนั้นรู้จักบนยานอิชิมุระครับ โดยอ้างอิงจากความคิดเห็นในไดอารี่ของไอแซคที่ปรากฏในขณะที่เขาอยู่บน Mining Deck บ่งบอกเป็นนัยยะว่าเขานั้นมีความคุ้นเคยกับลูกเรือบางคนเช่นกันครับ หรืออาจจะเป็นการใบ้ว่าเขาเคยเป็นลูกเรืออิชิมุระมาก่อนหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอแซคและเล็กซินวอลเลอร์เป็นตัวละครเพียงสองคนครับที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ทั้งใน จี เซเว่น และสถานีไททัน ไอแซคนั้นเปรียบได้กับตัวละครอย่างป้าเอเลนลิปลีย์จากภาพยนตร์เอเลี่ยนเลยนะครับ เนื่องจากเขานั้นรอดชีวิตจากเหตุการณ์นรกแตกนี้ได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ทหารก็ตาม ไอแซคนั้นเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ในเกม Dante Inferno Dead Edition ของทางโซนยุโรปครับ นอกจากนี้นะครับ ไอแซคยังเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ในเกม Skate สาม โดยใช้รหัสชื่อว่า Dead Space ทู น่าจะจบครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับเฮียไอแซคคลาร์กหากเพื่อนๆมีตรงไหนที่อยากเสริมอย่าลืมแชร์กันนะครับที่ใต้คอมเมนต์ และหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา Lucky Republic ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีจงสถิตแก่ทุกท่าน สวัสดีครับผม
Nicole?